สวัสดีครับ หมอแบงค์นะครับ และหมอแบงค์อยู่กับน้องกัดไอซ์นะครับ วันนี้ดีใจมากครับเพราะครบ สาม เดือนแล้วที่กัดไอซ์มาแก้จมูกกับหมอแบงค์นะครับ
ตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดวันแรกไปรู้สึกเลยว่าหน้าไอมันคือเปลี่ยนเลยค่ะ แล้วก็
เออ
ไม่ค่อยไม่บวมเลยใช้คำว่าไม่บวมเลย
ครับ
ทรงคือเห็นได้ชัดเลยว่ามันสวยมากแล้วมันก็โด่งแล้วก็แบบมันดูธรรมชาติมากนะคะ ไม่ได้แบบว่าตอนแรกหนูก็แอบกังวลนิดนึงว่ามันจะโด่งไปไหม แต่พอทำออกมามันรับกับหน้ามากๆเลยค่ะ feedback รอบข้างเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยทำไมแบบซีรีส์นี้สวยจังเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ <laughs> ครับผมทรง slope ปลายพุ่งนะครับ โดยใช้เทคนิค เอส เอส ที พี นะครับ ให้มิติของจมูกเนี่ยดูสัน slope และปลายพุ่งสวยงามนะครับ เข้ากับรูปหน้านะครับ อันนี้คือ signature ของวินเซนต์และแน่นอนครับ นี่คือลายเส้นของหมอแบงค์นะครับ